สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Mechanic Simulator นะครับ 18 เนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหารถมาทำกัน 1 คัน ต้องรอดูว่าจะได้รถอะไรเนาะ เอานะเดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่ไอ้นี่กันก่อน อะไรนะ junkyard นะครับ ไปหารถเน่าๆมาสักคันหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ junkyard นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่ะครับ เริ่มเดินหารถก่อนเลย จริงถ้ามาที่นี่เอา Engine Block กลับไปทำก็ได้กำไรอยู่นะ คันแรกที่เจอเลยดูซิ อะไรวะ พีมันรถรันเนอร์440 ชอบนะ จริงๆชอบคันนี้อยู่ เพราะว่ามันทรงแม่งเฟี้ยวดีนะครับ แต่ว่าเอาไว้ก่อนลองเดินดูก่อนว่า มันมีอะไรอีกไหมให้เราสนใจ ผมชอบมานี่แล้วก็เอา Engine Block นะตามกองขยะพวกเนี้ย ถ้าเราลองกดดู โอ้ เจอแล้วอีกหนึ่งคัน อีกหนึ่งคันเป็น Elenti Callope โอ้ 21,000 เลยเหรอ แค่ซากมันยัง 21,000 เลยเหรอ ทำคันนี้ดีไหมวะ เราจะได้รู้ว่าราคามันเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวไหนๆก็เจอแล้ว โอ้ นี่ไงวะ ถึงก็เจอ Engine Block มาเลยครับ ตอนนี้พอเราเวลสูงอ่ะ มันสามารถซื้อไปซ่อมได้เนาะ พวก Engine Block พวกเนี้ย ผมก็จะเลือกเฉพาะแบบว่าพวก V10 V8 อะไรเงี้ย ถ้า V8 เนี่ยเอาเลย เพราะว่าเหมือนเจอบ่อยมาก แล้วก็เฮ้บ Tempest Magnus เหรอ เฮ้ย Tempest Magnus ไม่ค่อยอยากทำอ่ะ ส่วนมาก junkyard มันจะประมาณ มันจะมีให้เราเลือกประมาณ 3 คันเนาะ ใช่ไหม หรือว่ามากกว่านั้นวะ แต่ผมมาประมาณ 2-3 ทีละ เจอแค่ 3 คัน เอ้า นี่ไงเจอคันที่ 4 จนได้ เฮ้บ โอ้ย คันเดียวกับคันนู้นเลย พี่มัน เราลองทำคันนู้นดีกว่า 20,000 อ่ะ อยากรู้ว่าพอทำเสร็จมัน อุ้ย คันนี้ ไอ้เหี้ย คันนี้ผมชอบมาก เอาไงดีวะ ซื้อไป 2 คันแม่งเลยดีกว่า มีเงิน 170,000 โอ้ย คันนี้ชอบส่วนตัว เคยดูไอ้นี่ไหม อะไรวะ Purchase อะไรนะ ที่มันไปไล่ซื้อคนรถอะ รถเก่าแล้วมาทำ มันเคยทำคันนี้ไว้ ผมโคตรชอบเลย เอาคันนู้นดีกว่าอยากรู้เอาแม่งสองคันอะ <laughs> เอาแม่งสองคันแล้วกัน เนาะแต่ว่าจะทำคันนู้นให้ดูนะสำหรับวันนี้ครับ เชิบเชิบเชิบ let's go let's go อีกคันหนึ่งคันหนึ่ง ที่ซากมัน20,000กว่าอยากรู้ว่าราคาเต็มพอมันทำเสร็จแล้วมันจะราคาเท่าไหร่ไงก็เลยอยากทำคันนี้อันนี้เครื่องอะไรอ่ะพอรู้ไหม เครื่องเป็น V6 ว่ะ DOC 21,000เอาลอง ไป let's go ทีนี้เราก็กลับบ้านกันนะครับ